ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมนะเป็นวันอาทิตย์นะก็ยังเป็นบอลลีกเอเชียบ้านเรานะวันนี้เลือกลีกนี้มาเป็นลีกเกาหลีเนาะเป็นเกาหลีเคลีก1เลือกคู่ระหว่างซูวอนบูวิงเจอกับอินชอนยูไนเต็ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของซูวอนบูวิงนะสนามซูวอนเวิลด์คัพสเตเดียมเตะกันเวลา 5:30 นนะ 5 โมงเย็นบ้านเรานะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง ซูวอนบูวิงเจอกับอินชอนยูไนเต็ดวันนี้เล่นกันที่บ้านของซูวอนนะมาดู Head to Head กันก่อน Head to Head 6 นัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันมานี่เป็นซูวอนบูวิงชนะได้ 2 เสมอกัน 1 แล้วก็ทางอินชอนยูไนเต็ดชนะได้ 3 นะนัดล่าสุดที่เจอกันมานี่เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์นะก็เป็นอินชอนชนะไปได้1-0เรียกว่า Head to Head นี่ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ดูอินชอนยูไนเต็ดทีมเยือนเนี่ยจะเป็นต่ออยู่นิดๆเนาะฟอร์มล่าสุดดีกว่าด้วยแล้วก็ Head to Head เหนือกว่านิดๆนะชนะไปได้ 3 นะส่วนซูวอนบูวิงชนะ 2 ดูระยะทางของทั้ง 2 ทีมนะ41 กิโลเมตรก็ไม่น่าจะมีผลต่อการเหนื่อยล้ามากมายเนาะเพราะว่าเป็น 2 ทีมที่ใกล้ๆกันนะซูวอนกับทางอินชอนระยะทางก็ 41 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความเหนื่อยความล้านะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแฟนบอลกับการคุ้นเคยสนามแค่นั้นนะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกัน ตารางคะแนนตอนนี้เอาทางเจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านซูวอนบูวิงนี่อยู่ในโซนตกชั้นเลยนะอยู่ที่ 11 แข่งไป 18 นัดมี 18 คะแนนนะก็ถือว่ายังไม่ดีนะสำหรับเจ้าบ้านซูวอนบูวิงส่วนอินชอนยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ 5 ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะก็ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 4 นะมี 28 คะแนนจาก 18 นัดก็อันดับค่อนข้างห่างกันเลยอินชอนอยู่ที่ 5 ซูวอนบูวิงอยู่ที่ 11 ส่วนบอลเกาหลีเนี่ยทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นี่ 5 ปีหลังนี่เป็นแชมป์มาตลอดเลยนะแต่ปีนี้อยู่ที่ 2 นะตามอูซานฮุนไดอยู่ 5 คะแนนก็อูซานฮุนไดมีสิทธิ์เบียดเป็นแชมป์ได้นะเพราะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นี่โอ้โหผูกขาดการเป็นแชมป์มา 5 ปีติดๆแล้วนะสำหรับลีกเกาหลีอ่ะมาดูคู่ของเราหน่อยฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของทางทั้ง 2 ทีมเนาะทางซูวอนบูวิงหนักเลยนะ 6 แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 โดยเฉพาะ 4 นัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะแพ้ 3-0 3-0 2-1 แล้วก็แพ้ 1-0 4 นัดยิงได้ประตูเดียวเท่านั้นเองเรียกว่าฟอร์มล่าสุดนี่แย่เลยตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี่ทั้งเดือนเลยนะเดือนมิถุนายนตั้งแต่19 22 25 29 4 นัดรวดเลยนะแพ้นะส่วนทางอินชอนยูไนเต็ดก็ไม่ถือว่าดีนักเท่าไหร่นะเพราะว่า 6 แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะก็สลับกันไปเดี๋ยว แพ้เดี๋ยวชนะนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเสมอ FC โซมา1-1ก่อนหน้านั้นมีชนะกังวอนไป4-1ดูฟอร์มของอินชอนก็ไม่ใช่ว่าดีนะแต่ฟอร์มของบูวิงนี่แย่หนักกว่านะเพราะว่า4นัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะและแพ้ยิงได้ลูกเดียวและ2นัดหลังสุดนี่โดนไปนัดละ3ประตูนี่จุกเลยนะสำหรับซูวอนบูวิงมาดูฟอร์มในการเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนกันหน่อย ซูวอนบูวิงเวลาเป็นเจ้าบ้านนี่พอใช้ได้นะก็ชนะ4แล้วก็แพ้ไป2นะนัดล่าสุดแพ้ SC โซในบ้านมาส่วนทางอินชอนเวลาเป็นทีมเยือนก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะไป1เสมอ3แล้วก็แพ้2นะนี่คือฟอร์มในการเป็นทีมเหย้าและการเป็นทีมเยือนมาดูตัวเลขสกอร์กันหน่อยค่าเฉลี่ยสกอร์ซูวอนบูวิงตัวเลขในเกมรุกไม่สวยเลยนะ21นัดยิงได้16ลูกแค่นั้นเองนะกองหลังเสียไป26ประตูกองหลังนี่ยังพอทำเนาได้นะเสีย 1.24 ประตูนี่ถือว่า ก็พอใช้ได้แหละแต่โอ้โหที่มีปัญหาคือเกมรุกนะยิงได้นัดละ 0.75 ประตูเท่านั้นเองนะสำหรับซูวอนบูวิงส่วนอินชอนยูไนเต็ด19 นัดยิงได้24เสีย25ตัวเลขก็ไม่ถือว่าดีแหละแต่ว่าดูรวมๆแล้วดีกว่าทางซูวอนบูวิงชัดเจนนะตัวเลขในค่าเฉลี่ยประตูได้เสียมาดูราคากันราคาของคู่นี้วันนี้ให้เจ้าบ้านนะซูวอนบูวิงมาต่ออยู่ปอแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่แค่2ลูกเท่านั้นเองนะโต๊ะก็อาจจะมองว่าสกอร์จะต่ำๆหน่อยนะสำหรับคู่นี้ซูวอนบูวิงต่ออยู่ปอเดี๋ยวมาดูกันจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูมา Soccer Sniper จะเลือกไปทางทีมไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนนะอินชอนยูไนเต็ดนะมองหลักๆเลยซูวอนบูวิงนี่4นัดล่าสุดไม่ว่าในบ้านหรือไม่ว่าการเป็นทีมเยือนแพ้มารวด4นัดผมมองว่าวันนี้ยังไม่ฟื้นนะแล้วก็ทางตัวเลขในเกมรุกของทางซูวอนบูวิงนี่ก็ไม่สวยเลยเฉลี่ยนัดละไม่ถึง1ประตูนะฟอร์มล่าสุดก็ไม่ดีตัวเลขล่าสุดก็ไม่ดีแล้วก็ head to head ก็ยังสู้ไม่ได้นะวันนี้สกอร์ที่โต๊ะเปิดมามัน2ลูกนะก็มองว่าน่าจะต่ำแหละนะผมว่าทีมเยือนอินชอนยูไนเต็ดน่าจะมาตื้อๆอย่างน้อยผมว่าน่าจะเสมอได้นะไม่น่าจะโดนซูวอนยิงอ่ะเพราะซูวอนนี่ค่าเฉลี่ยประตูในเกมรุกเนี่ยแย่มากนะแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ2นัดหลังนี่โดนไป6ประตูนะกองหลังก็ไม่ดีกองหน้าก็ไม่ดีนะวันนี้ผมว่าอินชอนมาเน้นๆเหนียวๆหน่อยนะยันเสมอได้หรือว่าอาจจะพลิกชนะกลับไปไม่ได้ยากเลยนะวันนี้ผมให้เลือกลองไปทางอินชอนยูไนเต็ดนะทีมเยือนนะวันนี้ซัมซุงบูวิงมาต่ออยู่ปอผมให้เลือกลองไปทางอินชอนยูไนเต็ดสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะก็มีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมใน คู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วง real time ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ